ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
พี่เฟื่องลืมชิดนะ
ชาแนลอ้าว โอ้ยขอโทษขอโทษ
แบ่งนะไม่ยอมเขียนชื่อ
จะเป็นนาย
เอิญลุงเอิญลุงพี่
ตอนนี้
ผมมันอ่อนอีหลี
ไม่เราก็นึกได้แต่แถวนี้เนาะ
ไหว
แล้วก็ให้ทิศไป
ของพี่เมย์
บอกของคุณแม่ป้าอ้อนอยู่พี่เด้นี่เด้อใส่ถุง
อันนี้ไอซิดอันนี้ไอซิด
อ้าวอ้าวนิกกี้นิกกี้
เดี๋ยวครบเดี๋ยวครบนับไปนับมาเดี๋ยวครบ
เดี๋ยวก็ครบ
นิกกี้
วนไปวนมา
พี่บุญ
นะครับ
ใครมา
เห่ามีบุญอ๋อมีใครมาหรือเปล่า
ไอ้เจ้าม้าตัวแดงน่ะก็ย่านย่านหางจุก
บักมิกกี้เลย
นิกกี้เห่าไอ้เจ้าดำเห่าอยู่นี่
กับอันนี้น้องมน บาทนี้รุดเด้ มีของ
น้องมนต์ก็จะมีเยอะอยู่มั้งเพราะว่า
แล้วเพิ่นก็อยากได้ใส่ซิปเนาะ อันนี้เด้อของป้าออน
เบิร์ดดูมันใส่ได้
นี่ของไอ้ชิดหอบเอา
ตั้งคลิปไหมให้
เอาแล้วโอ้ย
คลิปนั้นสิบสี่นาทีคุณน่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะตั้งต่อไปซะ
เมื่อกี้ของพี่ก็สิบสี่นาทีเหมือนกัน
สามสิบ
เผลอ
จะเอาสามสิบโลด
โอ้จักละข่อยก็บ่เห็นหุง
นะคะลุงก็ทานมาม่าตอนเช้านะคะ
สามนาทีก็ห้านาทีก็ไปบวกกันเป็นแปด เออ
โอ้ยมีที่นั่งใหม่สบายมากเลย
ขับรถไปหน่อย
เพิ่นออกไปแล้วบอก
เห็นขับรถออกไป
มีที่นั่งนั่งใหม่มาเด้อพี่น้อง
พี่เมย์หนูได้อันนี้เด้อนี่เต็มลังเลย
นั่งตรงโน้นนะไม่ค่อยเย็นตรงนี้เย็น ใครนั่งตรงโน้นก็นั่ง
แผงเหล็กของพี่ป่ะน่ะ แน่น่ะ
ใช่เอามาให้ครัวกลางไว้วางของอันนี้ลุงเครื่องมือให้เขาดัดเหล็กขึ้นมาใหม่
อ๋อทำชั้นวางของ
ใช่
พี่ไปวางของครัวพี่อ่ะ
ไม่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 เอาลุง
เยอะเหรอ
มันเพราะหนูจัดสรรแล้ว
เดี๋ยวมันสีแคบกว่าเก่า เหมือนอยู่บัตรกกอก
มันอยู่
ใช่ไหมพี่แอน
อยู่บ้านกกอกของเยอะ
แทบไม่มีที่เดิน
เครื่องมือช่างมันจะได้วางให้มัน
เอาน้ำมาให้ลุงนะ
มันจะเป็นชั้น เวลาเรามาเดินเอาเครื่องมือ อันนี้วางไว้ตรงนี้ตรงนี้เนาะเออไม่ใช่กองสิ่งเนี้ยไว้อย่างนั้น
เพราะไงตัวมอนเจ้าคือเป็นคนคือบ่คือเจ้าคือบ่สว่างเนี่ยเจ้าหากระตื่นนอนบ่
โอ้ยข้อยก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
บ่นึกว่าเจ้าหากระไปกรีดยางมา
กรีดยางอิหยังเขาบ่มียางเขามีแต่สวนปาล์มเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวเลี้ยง เฮ็ดสวนเงาะ
โอ้
ตั้งหลายอย่าง ข้อย ทิมได้บ่ตัวข้อยสิออกมาได้แต่ละเทื่อ
โอ้ทำสวนเงาะด้วย
อืม
มีสวนเงาะ
อืม
หกสิบต้นนี่ล่ะออกขายได้สามปีแล้ว
อื
หกสิบต้นก็เป็นหมากอยู่ดอกต้นนึง
ม
บ่ เว้าไปอะไรอะไร มันออกหลายยังนี่ออกคือจังดอกสวนซากุระพูน่ะ
<laughs> โอ
เจ้าเคยเห็น้ซากุระหรือวะ
ปลูกยาก
เคยเห็นแล้วเนาะ
สมอน
ข่อยเบิ่งในอันญี่ปุ่นดูอะ
ยากไหมปลูกเงาะอ่ะทำยากไหม
ฮะ
ปลูกเงาะอ่ะดูแลยากไหม
ฮะบ่ได้เบิ่งยาก
อ่ะนี่นะคะ มาดูทางนี้นะคะว่าเขามีอะไรกันนะคะ
บิวจะได้พุ่ง
โอ้โห ไปเครื่องบินเลยเหรอคะ โอ้โห
บิวจะได้พุ่งใช่ไหม
โอ้โห
อ่า
บอกคุณลุงบอกคุณลุงแล้ว
พี่แอน พี่แอนไป
ไม่บอกคุณลุงแล้วว่าไม่ได้ไป
แอดไนไปจริงๆเหรอ
เออพี่เฟื่อง
เพราะว่า
ประมาณนี้เนาะ
ไป
ไม่ได้ไปค่ะ
งบประมาณใช้เยอะแล้ว
โอ้ไม่ได้ไป
แล้วรถก็ไม่ค่อยมี
ไม่ได้ไป แอดไน
อืมเอา
การเหมือนกัน
ไปจริงๆเหรอ
สรุปจากปากพี่แอ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
นอีกที
ใช่
โอ
อืม
นะ
้
โอ้สรุปจากปาก
แอดไนไม่ได้ไป
อืมสรุปจากปากพี่แอนอีกทีนะ เอฟ ซี มา
<laughs>
สรุปจากปาก
มามามาเอามาเอา จะถามเรื่องนี้
สรุปจากปาก
อืมมา
งบประมาณ
อือฮึ
อืม
ในการสร้างบ้านพี่แอนตอนนี้อ่า
ค่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาเราบิ้วเข้าไปตอนนั้นน่ะเราไม่ได้ยินจากปากต้องฟังจากปาก
อืม
อ่าอ่า
ฮะ
ยังไง
ค่ะ
พี่แอนกี่หมื่นกี่แสนแล้ว
ฮะ อ๋อครึ่งแสนแล้วค่ะ
อื
ล่าสุดพี่แอนเผย
ม เนี่ย
เผย
เผย
นะเผยแล้วนะคะ
แล้ว
งบประมาณบ้าน
อืมงบประมาณในการ
ค่ะ
แอดแอนนะ
สร้างบ้าน
งบประมาณปีนี้
คะครึ่งแสนแล้วนะคะ
ครึ่งแสนแล้ว
นะเบิก เบิกมาแล้วครึ่งแสน
ครึ่งแสนแล้ว
อืม
ครึ่งแสนแล้วนะ
อืม
ยังไม่รวมห้องน้ำ
ยัง
ยังไม่รวม
ยังไม่รวมกระเบื้อง
ห้องครัวอีก
ยัง
อืมยังไม่รวมรวมครัว
อ
ยัง
ื
อ่า
ม
ต่อก๊อกอีก
ยังไม่รวมถังแซกถังเซิก
อ
ยัง
เออื
ม
นะ
อืม
โอ้เย
แสนไม่อยู่
แสน
อืมหมดเป็นแสน
นะครับพี่น้อง
ผมว่าอาจจะไม่ถึงอาจจะแค่เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นะคะบ้านแอดแอนนะคะ หา
อืม
เก้าสิบเก้าสตางค์
อ
นี่
เป็นไปได้
ค่ะ
ืม
ผมกลัวเลยได้ยินคำนี้มัน
มันทำไมถึงกลัว
เป็นไงช่างพงทำไมถึงกลัว
กลัวเราจะเอาจะเอาเงินที่ไหนมาทำ
โอ้ ช่างพงช่างพงโอ้โหดูดู
อือฮึ
เฮ้ย
ดูกลัวขนลุกเลยเต็มโอ้โหดู
เฮ้ย
อืม
อืม
ดูกระเป๋าเหมือน
ดู
ไม่รู้ว่าจะ
แฟบๆ
อุ้ย
เอาเงินที่ไหนมาทำ
อืม ไม่มี
อื
อืม
ม
กระเป๋าดูเหมือนแฟบๆไปหน่อยนึง
เป๋านี้ไม่มีตังค์ด้วยนี่
อืม
อืม โอ้งบประมาณเนาะ
ล่าสุด
ค่ะ
ห้าห้าหมื่นกว่าแล้ว
อืม
ค่ะใช่แล้ว
บ้านพีเอ็นนะ เอฟ ซี งบประมาณในการสร้างห้าหมื่นผมบอกตรงเลยว่าเหล็ก
แต่ว่าพี่แอนน่ะ
แพง
สร้างหมดเป็นสองแสนสามแสนก็สร้างไปเลย
อืม
นะเพราะว่า
อือฮึ
อืม
พี่แอนจะมาปักหลักอยู่ตรงนี้ไปไป
ใช่แล้ว
อืม
จดทะเบียนหรือยัง
อ๋อยังเลยค่ะ
เข้าไปจดทะเบียนอยู่ที่ป่าช้าก่อนเด้อ
เฮ้ย โอ้โหเอฟ
<coughs>
ซี ตกใจหมดเลย
<laughs>
อืม
โอ้โห
ผมเนี่ย
ค่ะ
ผมจดเข้าไปจดทะเบียนแล้ว
อือฮึ
ตั้งแต่มาอยู่กับแม่มาต่อย
อืม
ผมอืม
อ๋อทะเบียนสมรส
ไม่ไปจดทะเบียนอยู่ที่ป่าช้า
อือฮึ
ไปไปลงบัญชี
เฮ้ย
บันทึกไว้
หลังหมาบันทึก
โอ้
อืม
ว่า
ถ้าไม่เราไม่มีชีวิตอยู่ต้องไปเผาตรงนั้น
อ๋อต้องไป
อือฮึ แอดแอนยังไม่ได้ไปลงใช่ไหมคะ
ใช่
ล่าสุดผมก็จอง
อืม
อืม
ศาลาไว้แล้ว
ฮะ
จองศาลาไว้แล้ว
เออ
ใช่จองศาลาหลังโน้นไว้
อืม
อ๋อ <chuckles> ไว้ลงคลิป
นะ
ใช่
แอดไนจองศาลาไว้ลงคลิป
จองไว้ไปลงคลิป
อือฮึ
อ๋อ
อืม
เฮ้ย
รู้สึกว่าฟ้ามันร้องบ่อยเนาะช่วงนี้
สรุปครึ่งแสนเนาะ
แต่รู้สึกว่าตั้งแต่
ตูมตาม ๆ
ใช่
ที่เราลงคลิปแอดไน
ครับ
รู้สึกว่ายอดพุ่งมากเลย
อืม
พุ่งแบบไหน
พุ่ง
พุ่งแบบนี้เหรอ
เออพุ่งขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วมันมีคำถามเยอะแยะมากมายอยู่ในใต้คอมเมนต์
เอาอีกแล้ววนมา มาหาผมอีกแล้วไม่น่าเลย
เอออ่ะ
อืม
ไม่น่าเลย
อืม
แหมพูดเรื่องพี่แอนได้
แล้วตอนเช้ามาคุณลุงเขาไปดูคลิปพวกเรามาแล้ว
อืม
คุณลุงบอกว่าแอดไนสร้างประเด็นแต่เช้าเลย
เออ
อืม
อืม
อ่า
ที่ผมสร้างประเด็นเนี่ย
อืม
<chuckles>
ผมไม่ได้สร้างประเด็นเพื่อให้ เอฟ ซี ไปด่าลุงด่าป้า
อืม
อืม
ผมสร้างประเด็นให้ เอฟ ซี สบายใจว่าลุงป้าน่ะแบ่งล็อกให้ผมแล้ว
แบ่งให้แอดไน
อื
ใช่
ม
แล้วใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นโปรดฟังคลิปดี
เออ
ฟังคลิปให้จบ
ๆใช่
อืม
อย่าเพิ่งตัด
ก่อนที่จะคอมเมนต์
อย่าเพิ่งตัดสินผมว่า
อืม
อืม
ผมไม่ได้ล็อก
แต่ส่วนมากคอมเมนต์นั้นล้วนแต่เป็นคอมเมนต์ที่ ด
ดี
ี
ดี
อ่า
ใช่
ผมทำไมผมไม่ค่อยไปดูเลยคอมเมนต์
แต่ว่ามี แต่ว่ามีบางส่วนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผมไม่ดูคอมเมนต์
<chuckles> น่าจะเป็นสายปั่น
เพราะฉะนั้นเรื่องล็อกนะฮะ
ค่ะ
อืม
ชี้แจงแล้วก็ แถลง
อืม
อืม
แล้วก็ด่วน
อืม
อืม
ที่สุดในที่สุด
ก็คือ ก็คือแอดแอดใน
ว่า ได้ล็อกแล้ว
ได้ล็อกแล้ว
แต่
แต่
ไปสร้างบ้านที่นั่นให้เสร็จก่อน
นะ ขอไปเคลียร์ตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่
อืม
อ๋อมันยังสกปรกอยู่
ไม่
บ้านแอด
คือ
หรือยังไง
ไนสกปรกอยู่บ่
ถ้าได้ล็อกตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำ
แอดไน
นี่นะคะก็อ่ะ
มาแล้วด้านหลัง
อืม
ด้านหลัง
ดูนะคะว่าใครจะไปให้กำลังใจ
นะเอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ไปได้อยู่ไปอยู่เอ้า
ลุงป้านะคะเนาะเรายังไม่รู้นะคะเนาะ
เดี๋ยวมาพูดให้จบก่อน
ก็อาจจะมีช่างพงนะคะแต่คนที่อยู่
อืมอืมอืม
นะพี่น้อง
ที่นี่ก็
เอา
เอฟซี
จะมีแอดแอน
เออลง
ก
นะคะ
ไปเลยนั่น
็
มีแอดแอนแอดเฟื่องนะคะ
เอ่อเรื่องที่แอดไนชี้แจงเมื่อวานนะครับ
อืมอืม
เนาะ
แล้วก็ยายฮันนี่นะคะป้าไทยบ้านนะคะก็ยังอยู่ที่นี่นะ
ไม่ได้สร้างประเด็น ให้ลุงป้านะครับเอฟ ซี
อ่า
เพียงแต่ว่าออกมาชี้แจง
แต่ออกมาชี้แจง
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี บางท่านบางคนที่ไม่เข้าใจ
อืม
นะครับ เนาะก็เดี๋ยวจะหาว่าลุงป้าลำเอียงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมัน
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่นะ เอฟ ซี เนาะก็ลุงป้าให้ทุกคนนะครับ
อืม
ค่ะ
คนที่มีความพร้อมคนที่อยาก
เอ่อใครใครที่
อ่า
อยู่กับลุงป้า
พร้อมก็สร้างก่อนนะครับเนาะ
อืมเพราะว่ามันไม่ใช่ใช้งบประมาณน้อยๆนะ
อืม ขนาดลุงลุงป้าให้ผมนะผมก็ยังไม่พร้อมนะเอ่อ
เพราะช่างพงมีเป้าหมายคืออะไรรู้ไหม
อืม
รถไถครับ
ช่างพงอยากได้รถไถมากแม้
อืม
รถไถ
อืม
กระทั่งเงินพันเดียวยังไม่กล้าเอาไปใช้เลยเงิน
ไม่กล้า
ถูกต้องไม่กล้า
เงินของรถไถนะ
ใช
เลย
ไม่กล้าไม่กล้า
่
อืมเพราะฉะนั้นเรามีเป้าหมายเดียวกันผมก็มีเป้าหมายผมอยากทำบ้าน
ต้อง
ช่างพงกินปลา
ให้เสร็จ
อืม
กระป๋องทุกมื้อ
ผมผมกินช้างครับผมไม่กินปลากระป๋องครับ
อ๋อเออบอก
โอ้
เพื่อเก็บ
อ่ะ
ผม
เนี่ย
เงินซื้อ
ผมไม่กิน
นะคะอ่ะสำหรับ
รถไถ
ข้าวเย็นครับ
คลิปนี้นะคะ ก็ขอ
ว่ามันน่าจะ
ได้ข่าวว่า
จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เปลืองเพราะช้างนี่แหละ
ได้ข่าวว่าช่างพงจะไม่ผ่อนเลย
อย่าลืมนะคะ ทีพี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
จะซื้อเป็นเงินสดเลย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ